สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ หลายคนเคยมีอาการปวดบริเวณที่หลังเท้า จมูกเท้า ฝ่าเท้า หรือกลางเท้าบริเวณส่วนนิ้วโป้ง แล้วไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรไหมครับ แล้ววันนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายถึงวิธีการดูแลอาการเหล่านี้ด้วยตัวเองนะครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะที่ปวดที่หลังเท้าหรือว่าที่ฝ่าเท้านะครับหรือว่าที่บริเวณกลางเท้าส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในคนไข้ทั่วไปนะครับส่วนใหญ่แล้วก็เกิดจากแรงกดกับแรงกระแทกที่ผิดปกติซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดการอักเสบหรือการบวมของกระดูกหรือการอักเสบของเอ็นรอบข้างนะครับก็ทำให้ผู้ป่วยนั้นปวดได้นะครับทั้งบางทีอาจจะเป็นการอักเสบเรื้อรังจนไม่เห็นอาการบวมขึ้นมาก็ได้นะครับเลยเป็นภาวะที่เกิดความรำคาญและเกิดความไม่สบายใจของคนไข้หรือผู้ป่วยนะครับโดยหลักๆแล้วภาวะแรงกดกับแรงกระแทกที่สะสมมากเกินไปเนี่ยหลักๆเกิดจากสาเหตุได้ดังนี้นะครับ1นะครับโครงสร้างของรูปเท้าเราเองนั้นผิดปกตินะครับอาจจะเกิดในบุคคลที่มีภาวะเท้าแบนเท้าโก่งนิ้วเท้าเกหรือในกลุ่มของขานั้นผิดรูปนะครับหรือเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยพอเท้าเราหรือข้อเท้าเราผิดรูปเนี่ยแรงที่ควรจะลงในจุดที่ปกติเนี่ยดันกลายเป็นลงที่ผิดปกติที่เราไม่ต้องรับน้ำหนักเนี่ยพอแรงกระแทกซ้ำๆหรือแรงกดซ้ำๆเนี่ยเลยทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังหรือการอักเสบเฉียบพลันได้นะครับในกลุ่มที่2ก็คือโครงสร้างเท้านั้นปกติแต่มีแรงกดหรือแรงกระแทกนั้นมากผิดปกตินะครับเช่น1นะครับในคนที่มีภาวะน้ำหนักเกินนะครับอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่พบได้บ่อยนะครับหรือในอันดับที่2คือมีกิจกรรมที่มีแรงกระแทกสูงนะครับก็คือเป็นนักวิ่งหรืออย่างในท่านสุภาพสตรีนะครับก็อาจจะมีการใส่รองเท้าส้นสูงทำให้เกิดแรงกดบริเวณตรงที่หน้าเท้านั้นสูงครับและอาจจะมีการเกร็งของหลังเท้าสูงก็เกิดอาจจะมีการอักเสบบริเวณหลังเท้าหรือว่าตรงจมูกเท้าได้นะครับในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือโครงสร้างเท้าปกติน้ำหนักตัวหรืออะไรก็ปกติแรงกระแทกไม่ได้เหนือปกติทั่วไปแต่มีโรคประจำตัวอาจจะเป็นในกลุ่มของรูมาตอยด์หรือ SLE หรือในกลุ่มของโรคเกาต์อย่างเงี้ยแรงกระแทกซ้ำๆที่ไม่ได้แรงมากแต่ร่างกายอักเสบได้ง่ายเนี่ยก็จะเกิดการบาดเจ็บหรือการอักเสบซ้ำๆได้นะครับก็คือในกลุ่มนี้นะครับหรือในบางรายนั้นมีหลายอย่างรวมกันเนี่ยการอักเสบหรือการปวดเท้าเนี่ยก็เกิดได้ง่ายนะครับซึ่งเมื่อเกิดอาการแล้วนะครับเราจะรักษาหรือว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำเนี่ยอย่างไรนะครับก็หลักๆตามต้นเหตุนะครับคือเราต้องลดแรงกระแทกหรือแรงกดให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างในกลุ่มแรกก็คืออย่างโครงสร้างเราเองเนี่ยในกลุ่มที่มีเท้าแบนหรือว่าเท้าโก่งเนี่ยก็อาจจะต้องรักษาที่ต้นเหตุจะมีแผ่นรองเท้าเฉพาะหรืออย่างในกลุ่มนิ้วเกอาจจะมีอุปกรณ์ป้องกันไม่ให้เกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับซึ่งเมื่อเราปรับโครงสร้างเท้าได้หรือว่าอาจจะปรับได้ไม่มากเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการลดแรงกระแทกกับแรงกดสะสมเนี่ยอย่างเช่นการเดินของเราเนี่ยก็แนะนำอาจจะเป็นในเดินก้าวสั้นๆแล้วก็ไม่ได้แรงนะครับหรืออาจจะมีวิธีการเดินที่ลงในคลิปเดิมนะครับก็คือการเดินโดยลงน้ำหนักแบบเครื่องบินนะครับก็จะลดแรงกระแทกได้สูงนะครับหรือการวิธีขึ้นกับลงบันไดเนี่ยก็อาจจะเป็นวิธีที่เคยในคลิปเดิมก็คือจะลดแรงกระแทกได้คือการขึ้นดีลงเลวนะครับก็ลองในดูคลิปเดิมได้นะครับส่วนการยืนนั้นต้อง balance น้ำหนัก2ข้างให้เท่ากันหรือในคลิปเดิมๆก็จะเป็นการยืนแบบตุ๊กตานะครับที่เคยกล่าวไว้นะครับส่วนในกลุ่มของอุปกรณ์ที่จะช่วยได้ในการลดแรงกระแทกหรือแรงกดสูงๆนะครับอย่างในบ้านเองเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ในรองเท้าที่เรียกว่ารองเท้าโพลีนะครับเพื่อลดแรงกดแรงกระแทกในบ้านนะครับส่วนนอกบ้านอาจจะใช้ในกลุ่มของแผ่นรองกระแทกนะครับเพื่อลดแรงกระแทกกับแรงกดสะสมในรายที่เป็นเยอะเนี่ยอาจจะแนะนำใช้เป็น walker boot เพื่อลดแรงกระแทกให้ได้ดีเสียก่อนนะครับในบางกลุ่มที่ปวดเฉพาะหน้าเท้าหรือฝ่าเท้าด้านหน้าเนี่ยอาจจะใช้แค่ตัว metatarsal pad นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าปวดหรือแรงกดที่ลงตรงนั้นอยู่ตรงไหนมากที่สุดนะครับหลังจากนั้นแล้ววิธีการที่จะปฏิบัติตัวเพื่อลดการอักเสบเรื้อรังหรือการปวดเรื้อรังได้เนี่ยเราต้องควรฝึกยืดน่องและเพิ่มความแข็งแรงของน่องนะครับอาจจะเป็นการฝึกแบบไม่ใช้น้ำหนักก็คือการใช้ตัวเองเนี่ยดันกับกำแพงนะครับหรืออาจจะใช้วิธีการยืดน่องกับแผ่นฝ่าเท้าโดยการใช้ night splint หรือว่าเข็มขัดยืดน่องนี้อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบุคคลนะครับเมื่อเราปรับทั้งกิจวัตรประจำวันปรับโครงสร้างเท้าหรืออาจใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยสุดท้ายที่อาจจะช่วยได้คือเมื่อมีการอักเสบเราอาจจะประคบเย็นนะครับส่วนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บเราต้องการให้ยืดก่อนเนี่ยอาจจะมีการประคบอุ่นหรือแช่เท้าน้ำอุ่นก่อนนอนนะครับ
สำหรับใครที่มีอาการปวดที่หน้าเท้าหรือจมูกเท้า ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนใครดูแล้วต้องการซื้ออุปกรณ์ สามารถซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แต่ถ้าสะดวกซื้อผ่านทางไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับ หรือหากสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ